กรอบแว่นแบบไหนเหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟจำเป็นต้องมีแป้นจมูกไหม อย่างแรกเลยนะครับ กรอบแว่นที่เหมาะกับการทำเลนส์โปรเกรสซีฟคือไม่ใหญ่จนเกินไป และไม่เล็กจนเกินไป เพราะถ้าเกิดว่ากรอบแว่นมีขนาดที่ใหญ่มาก สิ่งที่จะตามมาคือ distortion จะสะสมอยู่ในเลนส์ที่เยอะมากๆ ดังนั้นอาการเหวี่ยงความวูบวาบเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วย เพราะว่าจุดที่มันบิดเพี้ยนของภาพตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกเจียออกไป แล้วก็ถ้าเราเลือกกรอบแว่นที่เล็กเกิน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งระยะของการมอง เช่น ระยะมองไกลก็จะมีความจำกัดอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ระยะใกล้นะครับ เราอาจจะต้องเลือกใช้ระบบ corridor ที่มันชิดกันมากในระยะมองไกล ซึ่งจะทำให้ระยะกลางนะครับมีพื้นที่ที่น้อยลงไปอีก ส่วนเรื่องของแป้นจมูกนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าแว่นที่ลูกค้าเลือกสรีระของลูกค้าเนี่ยดั้งกับแป้นจมูกเนี่ยมันสอดรับกันพอดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรามีระยะห่างระหว่างกระจกตาที่มากพอแม้ว่าแว่นตัวนั้นจะไม่มีก้านแป้นจมูกแบบนี้ แต่ใส่ออกมาแล้วมีระยะห่างระหว่างกระจกตากับเลนส์ที่มากพอ ก็สามารถทำได้นั่นเองครับ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาวัดสายตาอย่างละเอียดพร้อมทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่น ทุกราคา ขอเชิญได้ที่ร้านแว่นตาเรติน่าทั้ง 5 สาขา สาขาวงเวียนพระราม 5 สาขาสนามบินน้ำ สาขาเกษตรนวมินทร์ สาขาพระราม 2 และสาขารังสิตปทุมธานี